มาแล้วครับขบวน 725 นะครับ มาในเวลา 7:05 น.นะครับ ต้นทางท่าม่วงปลายทาง กาญจนบุรีนะครับ เริ่มลงครับขบวน 725นี่มาแล้วลุง
4125
ซ่อมครับ4125ไปแล้ว มาซ่อมนะครับ4125เข้าสถานีกาญจนบุรี
เด็กดีเด็กดี